สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะครับผม มามาครับ มื้อนี้ได้ขนมจีนครับผม ได้ขนมจีนนั่นน้ำยาป่าเจ้าเก่าละ วัดบ้านไร่ แล้วก็มีสะตอพี่น้อง สะตอ แล้วก็อันนี้หมากกระถิน ยอดกระถินครับผม เก็บมาสดๆ เลย ถืกฝนนี่งามครับ งามขนาดพี่น้อง ใส่กับขนมจีนนี่แหละ มามาพี่น้อง เดี๋ยวใส่บักพริกก่อน บักพริกเจ้านี่ล้อเล่นบ่ได้เด้พี่น้อง ล้อเล่นได้ไห้เลยล่ะ เผ็ด เอ้ย หลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ กินข้าวปุ้นละ บ่ได้กินข้าวดอกมื้อนี้ บักสะตอ เข้ากันครับพี่น้อง มื้อนี้คือน้ำน้อย คือมื้อคือน้ำหลายอยู่ สะตอยังอยู่พี่น้อง โอ้ย เสียเลย บ่ต้องเอาไว้ มาสะตอใส่ นี่พี่น้อง น้ำปลาหน่อยหนึ่ง น้ำปลาแท้ ลงจักหน่อยพี่น้อง ใส่ผักหลายมันจะจืดแน่จักหน่อย ผักอมน้ำ ใส่สะตอลงไปครับ นี่พี่น้อง ใส่สะตอลงไปเลย ขนมจีนเจ้านี่จะบ่มีเส้นนะพี่น้อง เส้นสั้นๆ สะตอล้วนๆ สะตอ สะตอ ครับพี่น้องทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวปูอีสานนะครับ ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ มื้อนี้ก็ได้ขนมจีนมาต้อนครับผม ไปตลาดมา ช่วงนี้หากินยากครับผม เดี๋ยวขนมจีนมาตลาดนัดวัดบ้านไร่นะครับ เขตพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนะพี่น้อง มีเจ้าเดียวล่ะพอกินอยู่พี่น้องแซ่บของเพิ่นอยู่ บ่ได้ย่องเพิ่นดอกแต่หากซีมมาหลายร้านแล้วก็เห็นว่าร้านนี้ก็ ราคาก็บ่แพงปานใดก็พอกินนะครับ สมน้ำสมเนื้อของเพิ่นอยู่ดอกไปแล้วครับคลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมหลายๆครับผมฝากติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในครับ ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ